ครับ Pert Osw Channel มาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ อยู่ใน map เกาะหนีปลาหมึกนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยในเกมเนี่ยไม่ได้มีแต่หนีปลาหมึกอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีอย่างทอร์นาโดที่ทำให้เกาะหมุนและทำให้เราตัวลอยนะครับ แล้วก็จะมี ระเบิดนะครับทำให้เราสามารถระเบิดตัวเองได้ครับ นี่แล้วคนรอดสุดท้ายก็จะได้เงินนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีไอเทมที่ ทำให้เราตายได้อีกมากมายนะครับ ดูจากเลือดข้างล่างได้เลยครับ นะครับ ก็จะมีเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีภูเขาไฟ ภูเขาไฟจะสามารถพ่นลาวาออกมาที่ทำให้เราตายได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวใบมีดที่เราต้องยืนตรงกลางเท่านั้นถึงจะรอดนะครับ ซึ่งจะว่าไปเนี่ย เขาก็จะเป็นตานะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยก็จะให้เราอยู่เฉยๆ และถ้าเกิดว่าหมดเวลา 3 2 1 ที่เป็นสีแดงอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มันก็จะมีน้ำขึ้นมา ซึ่งเวลาเราลงไปในน้ำเราก็จะตายนะครับ นี่ทอร์นาโดดูดคนไปแล้ว ตรงนั้นก็จะมี เขาที่เป็นระเบิดนะครับ ถ้าเขามีระเบิดแล้วเขาก็จะมาแปะใส่เรานะครับ แล้วคนนั้นก็จะตายครับ แต่ว่าคนรอบข้างนี่ก็ตายไปด้วยนะครับ แหมอุ้ยทอร์นาโด ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเค ทอร์นาโดเนี่ยก็จะพัดสุ่มๆนะครับ ว่าเราจะไปทางไหน ทิศทางไปหาเกาะ ทิศทางไปหา ตรง นู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะ ทำให้เราตายได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะ อุ๊ย มีคนได้ดาบ อุ๊ย มีได้3คนเลย จะตายแล้ว อือฮือ คนที่รอดนะครับ เราก็สามารถขึ้นมาแล้วเราก็จะดูคนอื่นได้นะครับ ซึ่งตานี้เนี่ยศึกนี้เนี่ยจะอีกยาวนานนะครับ แล้วก็ในแมปนี้ก็จะมีตัวช่วยนะครับ อย่างพวกรองเท้าเนี่ยก็จะมีรองเท้าสีเหลือง รองเท้าสีฟ้า แล้วก็รองเท้าสีแดงนะครับ รองเท้าสีเหลืองได้ช่วยให้วิ่งเร็วนะครับ สามารถซื้อได้เงินได้ สีแดงก็ ซื้อได้นะครับ สีเหลืองเนี่ย50 บาท ซื้อทีละ1คู่นะครับ อันนี้50 บาท ซื้อทีละ3คู่นะครับ แล้วก็จะมีรองเท้าสีฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาซื้อตรงช็อปที่เขาวางเอาไว้เลยนะครับ มันก็จะราคา 45 Robux นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในช็อปนะครับ ก็จะมี buy two นะครับ ซื้อ2อันก็ 150 เหรียญในเกมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเรารออยู่นะครับแล้วนี่เราได้ตัวทดลองแล้ว นี่ก็จะเป็นลูกแอปป้านะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเก็บได้แล้วรองเท้าเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในแมตช์อย่างเดียวนะครับเราสามารถเอามาใช้ สำหรับเพื่อ แย่งเพื่อนไปเก็บลูกแอปป้าอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยอย่างรองเท้าสีเหลืองเนี่ยก็ใช้ในแมตช์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็รองเท้าสีแดงเนี่ยมันก็จะมีที่ที่เราไม่สามารถปีนป่ายได้นะครับ เราก็จะใช้รองเท้าสีแดงเพื่อในการกระโดดนะครับในแมตช์ก็ใช้กระโดดข้ามไปเกาะอื่นนะครับส่วนรองเท้าสีฟ้าเนี่ย ใช้ในการลอยตัวครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจบแมตช์แล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินมาซื้อของพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ซึ่งในแมปเนี้ยผมเห็นว่าแมปนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิ เอาจริงๆแล้วเราก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ สำหรับ2อาทิตย์ ที่ผ่านมานะครับ คือเอาจริงๆแล้วผมเนี่ยหาเกมเล่นอยู่นะครับผมไม่รู้จะเล่นอะไรก็เลยมาเล่น Roblox นี่แหละครับ นี่คือที่มาของการเล่น Roblox ในครั้งนี้นะครับ เราก็ต้องรอแมตช์เริ่มแล้วก็วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาหาลูกแอปป้านะครับ เราสามารถเลื่อนดูตารางตรงข้างๆได้นะครับว่าจะดูว่า player คนไหนยังไม่เข้าเกม player คนไหนตายแล้วตายแล้วก็จะเป็นสีแดงๆนะครับอย่างผมเนี่ยตายแล้วนะครับ สีเขียวก็คือยังรอดอยู่นะครับคือเอาจริงๆแล้วมันก็ใกล้จะจบแล้วนะ ตาต่อไปนี่ผมต้องรอดให้ได้เลย อุ้ย ถ้าเกิดว่าผมรอดได้เนี่ย เพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันรอดยากนะครับเพราะถ้าเกิดว่าผมรอดเนี่ย ผมอ่ะจะชอบมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมชนะปุ๊บเราก็จะได้เงินไปซื้อของพวกนี้นะครับ ซึ่งลูกแอปป้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่ไม่มีคนอยู่เนี่ย ก็เขาก็จะลูกแอปป้าเนี่ยก็จะสุ่มเกิดนะครับ นี่นะครับ คนตายหมดแล้วนะครับเราก็จะได้เงินรางวัลมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีตารางขึ้นด้วยว่าใครชนะใครไม่ชนะนะครับ โดนเลยโดนเลย ซึ่งผมมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ครับ คือปุ่ม shop เนี่ยมันบังปุ่มกระโดดครับ บางทีเนี่ยเวลาผมเอารองเท้าแดงมานะครับรองเท้ากระโดดเนี่ย พอผมกระโดดปุ๊บผมไปกดโดน shop ครับ กลายเป็นว่าผมกระโดดไม่ได้ครับแล้วผมก็ลงน้ำตายครับ <laughs> มาสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะเล่นอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยเราก็จะรอดให้ได้นะครับ อุ้ย คนตายต่อหน้าเลย โอ้โห อุ้ย ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นที่วาร์ปครับ ซึ่งไอ้เจ้าที่วาร์ปเนี่ย มันก็จะมีความสามารถ ในการ teleport เราไปยังเกาะต่างๆได้นะครับ ซึ่งก็จะสุ่มแตกต่างกันไปนะครับสำหรับแต่ละเกาะ อุ้ย เพื่อนมาอยู่กับเราเพื่อนใช้รองเท้าเหลืองมา ซึ่งมันจะมีพวก รองเท้าเนี่ย นะครับ มันก็จะใช้แบบ ที่ใช้ดีเลยนะ ผมแนะนำเลยก็คือรองเท้าฟ้าครับ เพราะผมเคยเห็นนะ เวลา แบบสมมุติทอร์นาโดมาเราก็จะลอยใช่ไหมครับ เราก็ใช้รองเท้าฟ้า ลอยไปเกาะอื่น เพราะเราไม่มั่นใจไงครับว่า ถ้าเกิดว่าเราโดนพัดแล้วเราจะพัดไปที่ไหนเราจะตกทะเลหรือเปล่า เราก็ใช้รองเท้าฟ้าลอยไปเลยครับ จะเป็นการคอมโบที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เสาศาลเจ้าญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะได้ดาบ ซึ่งมันจะสุ่มครับ จะได้ดาบ1คน จะได้ดาบ2คนในเกาะนะครับ โอเค เรายังรอดอยู่ โอ้ ตานี้ถือว่าเป็นตาที่ดีมากเลยนะครับ ดูซิว่ายังมีใครรอดอยู่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ยังเหลือรอดอีก7คนนะครับ โอ้ แล้วเปิดข้างหน้าเลยอ่ะ ทำไมลูกนั้นค้างอยู่บนฟ้าล่ะครับ อุ้ย เกาะผมเป็นเกาะ ของผมกลายเป็นน้ำแข็งนะ ไม่ใช่สิ เป็นกระจกนะครับ ซึ่งเวลากระโดดลงไปเนี่ย มันจะแตกครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยก็เกาะแตกนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ย ก็คือยานบินอวกาศครับ ซึ่งเมื่อเราลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถขับได้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถดูดคนได้ด้วย ซึ่งผมใช้ไม่เป็น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันขับไม่เป็น เดี๋ยว โอ้ เขาขับยังไงกันล่ะเนี่ย เอาเพื่อนให้เราให้เพื่อนขับ เราขับไม่เป็นนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นในคอมเราคงจะอาจจะดีกว่านี้ ซึ่งเวลาดูดแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะมี damage ด้วย หรือไม่ก็ดูดเพื่อนไปที่อื่นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเวลาด้วยนะครับ ถ้าเวลาไม่ทันก็จะเหมือนเพื่อนเมื่อกี้นะครับ ตกกลางน้ำเลย เกมนี้เนี่ยดูจะรอดยากนะครับเนี่ย เหลือผู้รอดชีวิตอีก 1 2 3 4 5 คนนะครับ เพื่อนขอบคุณที่ให้กำลังใจเรานะ เฮ้ยเกาะเราเป็นเกาะกระโดดครับ โอ้ช่วยด้วย ซึ่งเกาะกระโดดเนี่ยมันก็จะทำให้เรากระโดดเด้งดึงไปมานะครับ รองเท้าเหลืองไปเลยเราไม่อยากโดนระเบิด มันเขาตามมาหรือเปล่าโอเคไม่ตามมา สวย เราก็จะยืนอยู่เกาะนี้เฉยๆนะครับ เราก็จะไม่บิน ช่วยด้วย อุ้ยอุ้ย อู้อู้ไม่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  ไม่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  ลงจอดลงจอดลงจอดสวยมาก อุ้ยอุ้ยช่วยด้ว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 ย ถ้าตายก็ตายด้วยกันเนี่ยแหละ 2 1 ปิ้ว เคอยู่บนเกาะแล้ว เย้ เราได้ที่1ครับ ยากพอเอาการเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะได้กล่องมานะครับ สามารถ open ได้ open แล้วก็จะได้ของนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดี